ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ brightkungg อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ในรายการน้องไบรท์รักษาสิว day ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็ไบรท์ขอโทษด้วยนะครับ ที่ day สองวันที่แล้วเราพูดผิดกันหมดเลยครับ ไล่เลขผิดอะไรผิดหมดเลยครับ day ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็ ผิวไบรท์ไปแกะอีกแล้ว เมื่อวานก็คือเครียดใช้สมองนิดหน่อยก็เลย นั่งคิดนอนคิดแกะไปหน่อยก็เลยเละเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตอนนี้แล้วก็อีกอย่างก็คือยาก็พยายามขับมาด้วยนะครับ ยาสิวก็พยายามไม่ใช่ยาสิวครับใช้คำผิดอาหารเสริมนะครับ พยายามขับออกมาด้วยไบร์ทคิดว่าอาหารเสริมมันดีมากเลย เพราะว่าผิวไบร์ทก็คือเริ่มขาวขึ้นเริ่มกระจ่างใสขึ้น จากไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไบร์ทที่กินอยู่นะครับ มีวิตามินซีกระเทียม น้ำมันปลา แล้วก็ Double X นะครับ แล้วก็ Body Key นะครับ อันนี้กินครบมากๆ แล้วก็โปรตีนด้วยสำคัญขาดไม่ได้วันละสองช้อนนะครับสำหรับไบร์ทนะครับสำหรับคนอื่นก็ต้องวิเคราะห์โปรตีนจำนวนโปรตีนในร่างกายนะครับสำหรับวันนี้ไบร์ทไปก่อนนะครับ แล้ววันหน้านะครับ ทุกคนต้องรักษาสิวให้หายนะครับไบร์ทเกมเอ่อไบร์ทเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ไบร์ทด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย